วันนี้ฝากให้คิดว่า คุณจะเป็นคนทั่วไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นของเซลล์แล้ววิ่งใส่ กับคุณจะเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไทย ที่ความเสี่ยงของการซื้อสินทรัพย์ที่จับต้องได้ ที่ไม่เกิดมูลค่าในอนาคต กับสินทรัพย์ในการลงทุน ความเสี่ยงก็เท่ากันอะแต่ทำไมคนถึงไม่กลัวและไม่กังวล ทั้งๆที่ สินทรัพย์ในตลาดทุนตลาดการลงทุนมันมีโอกาสเพิ่มมูลค่าขึ้นนะ มันไม่ได้ขาดทุนอย่างเดียว มันก็มีโอกาสได้กำไร ถ้าคุณใช้ความรู้ในการลงทุน แต่ต้องย้ำเสมอว่าคุณต้องมีความรู้นะคะ ถ้าคุณไม่มีความรู้ คุณไปลงทุนอะไรก็เสียตังค์หมดเลย เหมือนเวลาคุณจะซื้อของคุณยังต้องเปรียบเทียบเลยว่าอันไหนจะคุ้มหรือเปล่า ราคานี้เป็นยังไง ของนี้น่าสนใจหรือเปล่า คุณยังหาความรู้กันได้เลย แต่เวลาตลาดการลงทุน คนไม่กล้า อันนี้แต่ไม่เข้าใจ แต่อยากรวยนะ อยากรวยแต่ไม่หาวิธีรวยมันก็ มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ อืม ซึ่งเพราะเตพูดกับคุณเสมอใช่ปะ ว่าคนรวยเขาไม่ได้ฟลุกหรอก เขามีอะไรบางอย่างที่คุณไม่มี ซึ่งเขาก็ไม่ได้ฉลาดกว่าคุณ หรือเขาไม่ได้เก่งกว่าคุณหรอก เพียงแต่ว่าเขา ใช้เวลา กับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเขาในวันนี้และในอนาคต และตอนที่เขาอายุมากขึ้นเขาก็อยากที่จะทำงานน้อยลง มันก็เป็นความรับผิดชอบของคุณแล้วไง เพราะคุณต้องเลือกว่า คุณอยากจะอยู่แบบนี้อ่ะถ้าคุณมีความสุขดีอยากทำงานไปจนเกษียณโดยที่คุณมีความสุขแบบนี้ก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่ต้องเรียนรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนก็ทำงานไปเรื่อยๆ แก่มาแล้วก็อาจจะทำอะไรต่ออะไรเงี้ย แต่สำหรับเตคือเตรู้สึกว่าเตไม่อยากที่จะทำงานจนถึงแบบ ห้าสิบหกสิบอะอยากจะมีเวลาไปใช้ชีวิต อยากจะมีเวลาไปเที่ยว อยากจะมีเวลาไป ทำสิ่งต่างๆ ที่เตไม่ได้ทำตอนเด็ก แต่เกิดมาจากครอบครัวที่จนก็ไม่ไม่มีเงินที่จะได้ทำอะไรในแบบที่เราอยากจะทำ ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากทำงานไปจนแก่ งานใช้แรงงาน อยากจะทำงานที่มัน เนี่ย อย่างที่แต่เป็นเนี่ยไปทำงานที่ไหนก็ได้ก็คือ Digital Nomad เดี๋ยวมาเล่าแล้วกันเนาะ เรื่อง Digital Nomad เนี่ย คนยุโรปเป็นเยอะ อเมริกาก็เยอะ เขาก็ไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ต ส่วนใหญ่ก็เป็นเนี่ยเทรดหุ้น คริปโต ทำงานออนไลน์อะไรแบบนี้แหละ ไปทำงานที่ไหนในโลกก็ได้ที่คุณเดินทางไป อันนี้คือชีวิตที่เตชอบเลย ไม่จำเป็นต้องไปเข้าออฟฟิศ ไม่จำเป็นต้อง ตื่นเช้า ไม่ต้องไปนั่งฟังคำสั่งใครอะไรแบบนี้ งานเราคือเราควบคุม วินัยของตัวเอง แล้วก็สามารถไปอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เตต้องการ ตอนนี้เตก็ อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะยังเตก็ยังต้องการให้พอร์ตโตกว่านี้ แต่มันก็มาไกลเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันความรู้ให้ทุกคน ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ